เสร็จให้อยู่
สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยวที่ โรงแรมชื่อว่า โรงแรมชื่อว่าอะไรป๊าป๊า
เดินได้สอง
The Renaissance ราชประสงค์นะ โอ้เตียงสูงมากเลย ห้องที่เราได้วันนี้น่าจะเป็น club suite นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าเตียงเป็นเตียง king size แล้วก็ห้องน้ำดู โอ้ยมี his and her washing ด้วยนะ เข้ามาดูในห้องน้ำนะคะ ก็จะแยกส่วนกันเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำมี shower แล้วก็มีนี่เลย bathtub นั่งวิวชมตึกนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู amenity กันว่ามีอะไรบ้าง อ่า ก็จะมีอันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นแอลกอฮอล์ โอ้ดูเด็กสนุกใหญ่เลย อันนี้เป็น โอ้เป็นโตเกียวมิลนะเนี่ย ยี่ห้อโตเกียวมิล อันนี้เป็น body lotion แล้วก็มีเป็น Vanity Set นะคะ เป็น shower มีแปรงสีฟัน แล้วก็มีสบู่ของโตเกียวมิล ชอบไหมคะ ชอบอะไรคะ ห้องนี้สวยไหมลูก
ตาชอบกระจก
ป๊าป๊าชอบกระจกตรงนี้ วิวห้องนะคะ อันนี้ในอาบานะคะ เป็น afternoon tea
เจ๊ยังไม่หายง่วงเหรอลูก
แต่ว่ามาเป็นเซตอย่างนี้นะ มีให้เลือก มีเค้กแครอท เค้กเอ่อช็อกโกแลตนะ หยิบกินได้เลยนะคะ
เอาเลยลูกนี่มันคืออะไร
สโคน
เนี่ย
แยมไง กินกับสโคน
เนี่ยเหรอ
ใช่ ก็มี อุ้ยมีอะไรด้วยเนี่ย เขาเขียนว่าอะไร Happy Birthday พัดพัด ใกล้จะวันเกิดพัดพัดแล้วนะ Happy Birthday พัดพัด พัดพัดกินสตรอเบอรี่ได้เลยลูก ของพัดพัดนะ อร่อยด้วยนะ อันนี้พี่แม่บ้านเตรียมไว้ให้
จะกินช็อกโกแลต
จะกินช็อกโกแลตด้วยเหรอ โอเค เดี๋ยวมามีจัดการให้นะ สักครู่ค่ะ สักครู่ค่ะ กินเลยไหมครับ
หนูจะถอดชุด เดี๋ยวเจ๊แบ่งครึ่งให้ไหมแบ่งครึ่ง
อ่า คนละครึ่ง อ่ะพัดก่อน ป้อนน้องเร็ว
ไม่กินไม่กินสตรอเบอรี่
อ่า
กินช็อกโกแลต
อ่า ไม่กินสตรอเบอรี่เลยเหรอ
กินช็อกโกแลต
เดี๋ยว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 มามีทำให้ เดี๋ยวมามีทำให้ อืม อือหือช็อกโกแลตดูน่ากินมากเลย เป็นมูสช็อกโกแลตนะ
ไม่เอาชีสช็อกโกแลต
อ่านี่ช็อกโกแลต
มันจะเอานี้
เอาแต่ช็อกโกแลตเหรอ เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาให้
กินเลย
อืม อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
มันไม่มีเทียนอ่ะ
มันไม่มีเทียน เดี๋ยวไว้วันเกิดพัดพัดจริงๆแล้วเดี๋ยวมามีเอาเทียนให้นะ อร่อยไหมครับ อร่อยใช่ไหม
ที่บ้านมีอะไรนะ ที่บ้านไหนนะ
สระว่ายน้ำค่ะ มาถึงแล้ว เป็นสระว่ายน้ำในร่มด้วย อืม อันนี้ก็จะมีเป็นผ้าขนหนูให้นะคะ ไปรับได้ที่เคาน์เตอร์ แล้วก็
เพราะว่าจะยากเป่าเค้ก
มานั่ง
เดี๋ยวจะให้ป๊าป๊าเป่าเรื่อยๆอย่างเงี้ย
หาที่นั่งก่อน แล้วก็ค่อยลงน้ำ เตรียมตัวลงน้ำกันแล้วเนาะ
ใส่ให้หน่อย
ครับ
เป่าให้หน่อย
นี่เด็กชอบมากนะครับที่นี่ใช้สวิตช์เปิดปิดอัตโนมัติ วิว
อันนี้เป็นสลัดนะคะ อันนี้เป็นสลัดนะคะ ก็ให้เชฟตักให้ แล้วก็เลือกที่จะเพิ่มปลาได้ เลือกน้ำสลัดได้ เลือกผักได้นะคะ นี่เป็นยำส้มโอ อร่อยมาก เขาบอกว่าอร่อยมาก ส่วนอันนี้ก็ไปที่บาร์เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ให้ชงให้นี่เป็นไหมไทย ส่วนเครื่องดื่มอย่างอื่นๆ จะเป็นไวน์หรือ soft drink หรือว่าอ่าค็อกเทลต่างๆ ก็ไปที่บาร์เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็แจ้งพนักงานเดี๋ยวเขาก็จะจัดให้ค่ะ ค่ะก็สำห ที่อาบานะคะ เราได้เข้ามาทานที่มื้อเย็นเพราะว่าเรามีstatus Platinum ของ อ่า Marriott Bonvoy นะคะ ที่นี่อ่าตอนเนี้ยพอดีว่าเราปิดเราก็เลยต้องลงมาทานที่อาบา ซึ่งเครื่องดื่มที่เสิร์ฟตอนนี้ก็จะมีแอลกอฮอล์แล้วก็มีทั้งไวน์อ่าค็อกเทลแล้วก็เบียร์แล้วก็soft drink ก็มีน้ำอัดลมชากาแฟอะไรก็มีหลายอย่างค่ะสำหรับอาหารก็ตอนนี้จะเป็นแบบ อ่าให้เชฟตักให้นะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งสลัดข้าวอ่ามีวันนี้มีแกงกะหรี่เนื้อนะคะ มีพวกอ่าข้าวผัดสับปะรดอ่ามีเป็นพิซซ่าเบคอน ซึ่งรสชาติก็โอเคค่ะ เด็กๆทานได้ชอบด้วยค่ะ แล้วก็อ่ายำส้มโออร่อยมากเลย ส่วนขนมวันนี้มีขนมชั้นแล้วก็เม็ดขนุนสำหรับเค้กช็อกโกแลตนี่รสชาติดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีพวกคุกกี้สองสามอย่างนะคะ ถือว่าวันนี้ประทับใจมากเลยค่ะสำหรับอ่าอาหารที่เรามื้อเย็นวันนี้นะคะ สำหรับอาหารเช้าวันนี้นะคะ เราจะมาทานที่ห้องอาหารเช้า Flavor กันค่ะ
บอก ป๊าบอก
โอ้โหมีปาท่องโก๋ด้วยเหรอคะ มี มีไส้กรอกแล้วก็มีหมูปิ้งด้วย น่ากินมากเลย
มามีมาผิดได้ไงอ่ะมามีมาผิดได้ไงอ่ะ
อร่อยไหมครับ อันนี้เป็น Egg Benedict นะคะ เป็นขึ้นชื่อสำหรับที่นี่เลย
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับนะครับเฮ้ยอีกได้
นี่เป็นขนมจีบซาลาเปา นี่นะคะ Egg Benedict signature ของที่นี่ หน้าตาดูน่ากินมากเลย
ไม่
เอ๊ะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ อย่าลืม
กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย